ความสำเร็จคืออะไร ตอนนี้มีไวรัลเยอะมากๆเลยว่า เอ๊ะ ความสำเร็จจริงๆมันต้องเอ่อมีรถคันแพงๆ หลายสิบล้าน หรือว่าบ้านหลังใหญ่ๆ มันต้องแบบนั้นหรอ เออ บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย วันนี้ จะมาชวนให้ทุกคนคิดละกัน ว่าความสำเร็จจริงๆแล้วมันคืออะไร อย่างแรกค่ะ สิ่งที่หลายคนไม่รู้เนี่ย คือแต่ละคนมีโลกคนละใบ โลกของใครก็โลกของคนนั้น วันนี้แต่ละคนสวมแว่นกันคนละอัน เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นด้วยแว่นของตัวเอง โอ้โห มาเป็นกรชาติที่แล้วเป็นสุนทรภู่หรือเปล่า คืออยากบอกว่าโลกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคน ความสำเร็จของคนคนหนึ่งอาจจะเป็นการซื้อรถที่เขาอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยว ไม่ว่ารถคันนั้นจะเป็นรถอะไร แต่ถ้าเขาได้พาครอบครัวเขาไปเที่ยว และเขาได้ใช้เวลากับครอบครัว เขาได้ดูแลคนที่เขารัก เขาได้พาลูกเขาไป เอ่อ เที่ยวต่างจังหวัด เขามีความสุขแล้ว นั่นคือความสำเร็จของคนคนนั้น กับอีกคนนึง เขาอาจจะสร้างความสำเร็จมาเยอะ แล้วเขาก็สร้างธุรกิจมาเติบโต แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขามีหลายๆอย่างแล้ว เขาไม่มีอะไรที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับเขา งั้นเขาก็เลยคิดว่าถ้าเขามีรถสปอร์ตสักคันหนึ่ง เขาคงแฮปปี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยซื้อรถสปอร์ตคันนั้นมา เพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จ เขาก็เลยอยากมอบรางวัลให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีโลกคนละใบ ความสำเร็จของคนเราไม่เหมือนกัน มันเสียเวลาสุดๆกับการที่เราไปตัดสินคนอื่นว่าไม่ดี อย่างนี้ถูก อย่างนั้นไม่ดี อย่างนี้ผิด อะไรอย่างเงี้ย มันเสียเวลามากๆ เพราะฉะนั้นแทนที่จะเอาเวลาไปตัดสินชาวบ้าน เอาเวลากลับมาดูดูแลชีวิตตัวเองดีกว่า มีบางคนเนี่ยบอกว่า ความสำเร็จของเขาเนี่ยคือการมีเงินเยอะๆ แล้วก็ เอ่อไม่ต้องมีรถคันหรู ไม่ต้องมีบ้านหลังใหญ่ แต่มีเงินเยอะๆ ไว้ดูแลตัวเอง เขาคิดว่าความสำเร็จมันเป็นแบบนั้น มันถูกต้องสำหรับเขา และคนที่คิดเหมือนเขา แต่มันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นที่มีบ้านหลังใหญ่ หรือว่ามีรถหลังใหญ่ เอ่อ คันใหญ่ๆ มันแปลว่าผิด วันนี้เนี่ยพูดในมุมที่ส่วนตัวก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่ได้ซื้อรถสปอร์ต แล้วก็ไม่ได้ซื้อบ้านหลังแบบใหญ่ ก็ยังอยู่บ้านหลังเดิม แล้วก็มีเงินเก็บ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เวลาในการใช้ชีวิตไปตัดสินคนอื่น แล้วก็ทำให้มันเป็นดราม่า เพื่อ เพื่อล่อ ให้ตัวเองดังขึ้น ด้วยการเหยียบคนอื่นให้จมลง สิ่งนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคนอื่นคืออะไร ช่างเขา ความสำเร็จของเราคืออะไร นั่นคือสิ่งที่คุณต้องหาคำตอบค่ะ สวัสดีโค้ชใหม่มนัญญาค่ะ